ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทดลองใช้สกินแคร์นะคะ เป็นแบรนด์โปรดอีกแบรนด์หนึ่งของเราเหมือนกัน คือตอนนี้มันเป็นอะไรที่เป็นที่แบบฮือฮามาก เพราะว่าเป็นลายใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะคะ ก็คือของ Number One De Chanel นะคะ เป็นสกินแคร์ของ CHANEL เนี่ยเรียกได้ว่าไอเทมไหนออกมาก็ปังอยู่แล้ว แต่ว่าลายเนี้ยเขาเพิ่งออกมาครบเซตนะคะ มันน่าใช้มากๆ บิงก็จะมาทดลองใช้ให้ดู 7 วันนะ ผลมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมาย แต่เราก็จะมา review ว่าเฮ้ยความรู้สึก texture อะไรต่างๆ นานาที่เราใช้ไป 7 วันเนี่ยผลมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาเป็นว่าใครที่เล็งๆอยู่กำลังอยากจะตำนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยจ้า สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้จักว่า Number One De Chanel คืออะไรนะคะ Number One De Chanel นะคะเป็นลายผลิตภัณฑ์ความงามของ CHANEL นะคะ ที่ทั้งลายเนี่ยมีทั้งสกินแคร์ เมคอัพ Fragrance Mist มีทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของ beauty นะคะ มีครบทุกหมวด ซึ่งดอกคาเมเลียเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็น signature ของ CHANEL อยู่แล้ว เขาก็เอาดอกคาเมเลียเนี่ยมาสกัดให้อยู่ในผลิตภัณฑ์ลาย beauty ต่างๆของเขาค่ะ ดอกคาเมเลียนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ คือดอกคาเมเลียเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็เพิ่มความอ่อนเยาว์ให้กับผิวเราทำให้ผิวของเราเนี่ยมีชีวิตชีวาอย่างยาวนาน เอาง่ายๆคือเหมือนเป็นการปลุกผิวของเราให้กลับมาสดชื่น แล้วก็สดใสอีกครั้งนะคะ ในลายนี้เขาก็จะเน้นเรื่องของความอ่อนเยาว์ของผิว ซึ่งก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่วัยเราเป็นต้นไปเลย ซึ่งในลายเขาจะมีหลายตัวมากๆ เดี๋ยวบิงจะมาไล่เพื่อนๆฟังนะคะว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้างมาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวที่อยู่ในมือบิงนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่บอกเลยว่าเขาเรียกว่านางเอกของลายนี้นะคะสำหรับตัว Number One De Chanel Red Camellia Revitalizing Serum ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการดูแลสัญญาณริ้วรอยแห่งวัยทั้ง 5 ประการ ซึ่งก็คือริ้วรอยแห่งความยืดหยุ่น รูขุมขน ความกระจ่างใส และความสบายผิว ช่วยให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็กระชับค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเช้าเย็นเลยนะคะ ตัว texture ของเขาก็จะเป็นเซรั่มที่ค่อนข้างซึมง่าย มาในขวด packaging ที่เป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ แล้วก็ในนี้ทั้งหมดมันจะอยู่ที่ 50 ml ซึ่งก็คือสามารถใช้ได้นานนะคะ ใช้เช้าเย็นติดต่อกันได้เลยนะคะ ทุกวันสำหรับตัวที่ 2 นะคะ เป็นอีกตัวที่ควรใช้คู่กันกับตัวเซรั่มนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Red Camellia Revitalizing Cream ช่วยปกป้องผิวแล้วก็ช่วยให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็กระชับค่ะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมที่มีลักษณะเป็นกำมะหยี่นะคะ คือทาไปแล้วเนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดี แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าค่ะ ตัวต่อไปนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบมันเลิศมากๆนะคะ ตัว cleanser ค่ะ Red Camellia Powder to Foam Cleanser ตัวนี้เนี่ยจากผงแป้งเนี่ยพอโดนน้ำมันก็จะกลายเป็นโฟมนุ่มๆ ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าล้างสิ่งสกปรกแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ วันไหนที่เพื่อนๆแต่งหน้าเบาๆนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ในการล้างหน้าตัวเดียวได้เลย ก็จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าได้ดี ตัว texture มันแปลกมากๆแล้วก็คือขวดมันน้ำหนักเบามากเอาง่ายๆคือขวดเนี้ยสามารถพกพาได้โดยที่ไม่เปลืองน้ำหนักกระเป๋าเลย ถ้าใครมีทริปที่จะเดินทางต่างประเทศ ตัวต่อไปค่ะกระปุกนี้นะคะ ตอนแรกคิดว่าเหมือนลิปบาล์มใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ค่ะทุกคนตัวนี้มันจะเป็นตัว Eye Cream นะคะ ซึ่ง Eye Cream ของเขาเนี่ยขวดมันน่ารักมาก ตัวนี้คือตัว Red Camellia Revitalizing Eye Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวรอบดวงตาของเราเนี่ยกระจ่างใสเรียบเนียนแล้วก็ลดรอยคล้ำรอบดวงตา สามารถใช้ได้ทุกวันเช้าเย็นเช่นเดียวกัน ตัวสุดท้ายในลายนี้นะคะ ก็จะมาในขวดกระปุกแบบดูมินิมอลแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Red Camellia Revitalizing Lotion ค่ะ ซึ่งโลชั่นอันเนี้ยก็คือเอาไว้ใช้หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็ใช้เป็นตัวนี้แล้วก็ตามด้วยเซรั่มนะคะ ซึ่งตัวโลชั่นอันนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการมอบพลังให้ผิวแล้วก็ช่วยให้ผิวเรียบเนียนขึ้น เอาง่ายๆคือพอใช้ตัวเนี้ย texture มันจะมีความเป็นน้ำพอมันใช้ลงที่ผิวปุ๊บมันจะทำให้เรารู้สึกถึงความสดชื่น แล้วก็รู้สึกถึงความปลุกผิวอะให้เตรียมพร้อมกับการลงสกินแคร์อื่นๆในขั้นตอนต่อไปค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดไปนั้นมันก็คือสกินแคร์ที่อยู่ line Number 1 The Chanel Red Camellia นะคะ ซึ่งเดี๋ยวบิงเนี่ยจะเอาทั้งหมดทั้งมวลอันเนี้ยไปลองใช้ 7 วันแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปผล แค่เห็นแล้วคือรู้สึกว่ามันอยากลองแล้ว แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆ Chanel หลายคนเนี่ยที่เป็นแฟนสกินแคร์แฟนเมคอัพอยู่แล้วเนี่ยต้องอยากรู้แน่ๆเลยว่าผลมันเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า 7 วันจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปผลให้เพื่อนฟังค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่บิงจะลองใช้ลายนี้ของ Chanel นะคะ ซึ่งตัวแรกที่บิงจะใช้เนี่ยเมื่อกี้เราล้างหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวที่บิงใช้ล้างหน้าไปในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ Red Camellia Powder to Foam Cleanser อันนี้มันจะเป็น powder นะคะ ซึ่งพอเราเอาไปผสมน้ำเนี่ยก็จะกลายเป็นโฟมแล้วเราก็สามารถล้างหน้าได้เลย หลังล้างเสร็จเนี่ยหน้าจะไม่แห้งตึงนะคะ อย่างเดียวก็คือห้ามใช้บริเวณรอบๆดวงตาค่ะ พอใช้ตัวนี้เสร็จนะคะ ตัวที่ 2 ที่บิงจะใช้เนี่ยจะใช้เป็นตัวโลชั่นตัวนี้นะคะ ตัวโลชั่นเนี่ยก็ใช้ก่อนหน้าตัวเซรั่มได้เลยเดี๋ยวบิงจะใช้ตัวนี้นะคะ ขวดเขาเนี่ยจะเป็นหุ่นแบบนี้แล้วเขาก็จะมีรูแบบนี้ เนื้อมันจะเป็นเนื้อแบบใสๆแบบนี้นะ มีความข้นนิดๆ หลังจากนั้นเราก็ทาไปทั่วหน้าเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จ หุยกลิ่นแบบหอมอะหอมเลยอะ เนี่ยทาเสร็จมันก็จะซึมเข้ากับผิวหน้าไปเลยเห็นไหมคะ เป็นโลชั่นที่ซึมง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเช่นกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ทาหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรใช้คู่กับตัวเซรั่มเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าใช้คู่กันแล้วจะเห็นประสิทธิภาพแบบปังๆ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้แล้วผิวจะเนียนนุ่มเหมือนกับกลีบดอกคาเมเลียนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเนื้อข้างในเปิดมาปุ๊บเนี่ยตัวครีมอันเนี้ยมันจะเป็น texture ที่เป็นเนื้อกำมะหยี่ พอทาไปแล้วซึมไปเป็นเหมือนน้ำเลยเนี่ย ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหนักหน้าแต่อย่างใดนะคะ และตัวสุดท้ายที่บิงจะใช้นะคะ ก็จะเป็นตัว eye cream นะคะ เราจะใช้ step ตามนี้เลย ซึ่ง eye cream ตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยดูแลใต้ตาบริเวณ C zone ตรงนี้นะคะ ทั้งเรื่องรอยคล้ำถุงใต้ตานะคะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ข้อเด่นๆเลยอีกอย่างหนึ่งคือ มันช่วยบำรุงขนตาด้วย เราก็ใช้ครบทั้งลายแล้วนะคะ เดี๋ยวบิงจะใช้อีกทั้งหมดเป็นเวลา 7 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปผลให้เพื่อนๆดูนะคะว่าลาย Red Camellia ของ Chanel เนี่ยใช้แล้วปังหรือเปล่า เพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังเล็งๆอยู่ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ ที่เราใช้ Number One The CHANEL Camellia นะคะ ก็จะบอกว่าหลังจากใช้มาสักประมาณ 2-3 วันเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบหน้าดูอิ่มฟูขึ้นแบบค่อยๆรู้สึกนะ แต่ว่าบิงชอบอย่างหนึ่งคือเซรั่มเขาหรือว่าครีมเขาอะมันไม่เหนอะหนะเลย มันไม่เหนอะหนะจริงๆอะทุกคน คือมันใช้แล้วมันก็ซึมกับผิวไปเลย แล้วเราก็โอเคเป็นคนหน้ามัน แต่ว่าเรารู้สึกว่าสามารถใช้เช้าก็ได้เย็นก็ได้อย่างตอนเช้าบิงใช้อะบิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน้ามันๆเนาะปกติแบบเราจะมีความรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องหน้ามันใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือซึมง่ายมากจริงๆเนี่ยคือหน้าสิ่งที่รู้สึกเลยคือเรารู้สึกว่าพอตื่นมาแล้วมันดูฟูขึ้น อ่ะเนี่ยพอทาเสร็จซึมไปเลยแบบปรึ้งแล้วก็ตัวเซรั่มซึ่งเซรั่มแบบบางทีแบบเนี้ยบิงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแบบเหนียวใช่ป่ะแต่อันเนี้ยคือไม่เลยนะทุกคน ตามด้วย eye cream ค่ะ eye cream ก็ดีเหมือนกันทาได้แบบอย่างเงี้ยเลยอะแล้วก็ไม่แสบตามันช่วยทำให้ขนตาแบบยาวขึ้นจริงๆ eye cream แอบใช้มาหลายวันแล้วล่วงหน้า แล้วก็สุดท้ายคือครีมอันเนี้ยคือถ้าดูจาก texture ทุกคนจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องหนืดใช่ปะครีมอันเนี้ยเท่าที่บิงใช้มาแล้วบิงรู้สึกคือเฮ้ยมันซึมง่ายเว้ยคือมันซึมง่ายจริงๆมันแต่ว่าตอนกลางวันเราก็จะใช้ไม่เยอะมากนะคะแล้วก็ warm ๆก่อนแล้วก็ เนี่ยอะเสร็จแล้วหน้ามันจะดูแบบเหมือนสุขภาพดีอะแต่ว่าดูไม่มันเวอร์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้ต่อแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปผลให้ฟังนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ skincare routine วันนี้ของเรากับ Number One The CHANEL Red Camellia โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใช้ครบทั้งหมด 7 วันแล้วนะคะสำหรับตัว CHANEL Red Camellia นะคะบิงจะสรุปผลให้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้างคือส่วนตัวตัวที่เราชอบที่สุดแล้วก็อยากป้ายยาให้ทุกคนซื้อก็คือจะมีตัว eye cream อันนี้ชอบมากคือแอบใช้ตั้งแต่ก่อนหน้า 7 วันแล้ว จะบอกว่าเป็น eye cream ที่เนื้อแบบซึมไวมากหลังจากใช้คือตัวนี้มันจะช่วยบำรุงขนตาด้วย ที่รู้สึกเลยคือรู้สึกว่าขนตามันดูแบบ ไม่ร่วงเยอะเหมือนเดิม ถึงแม้เราจะแต่งหน้าทุกวัน ปกติมันจะร่วงเยอะ แต่อันเนี้ยคือรู้สึกว่าเออมันช่วยบำรุงขนตาจริงๆ แล้วมันไม่แสบตาเลย บางทีคือ eye cream บางอันทาตาเนี่ยมันจะแสบตาใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือทาแบบทั่วๆได้หมดเลยง่ายดี แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อมันค่อนข้างแบบเกลี่ยง่าย แล้วก็กลิ่นหอม ส่วนอีกตัวนะคะที่บิ๊กชอบก็คือจะเป็นตัวนางเอกของเขาตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวเซรั่ม ซึ่งอันอย่างแรกเลยคือกลิ่นมันหอม แล้วก็เนื้อมันเป็นเนื้อ texture คือทุกชิ้นในลายของ Red Camellia มันจะเป็นเนื้อที่ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ถึงแม้คนเป็นคนผิวมันอะแต่ว่าข้อดีคือมันซึมง่ายมาก คือมันทาแล้วมันก็ซึมไปกับผิวเลยนะคะ อย่างตัวเนี้ยคือเป็นเนื้อแบบเบาๆเลย สามารถทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืน อย่างตอนเช้าทาไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าแต่งหน้าต่อแล้วหนักหน้าแต่อย่างใดใครเรารู้สึกว่าเออมันทาแต่งหน้าต่อได้เลยหน้าก็ไม่ได้มันขึ้นนะคะ แต่ตัวเนี้ยคือชอบตัวแบบ packaging ด้วยเรารู้สึกว่ามันเป็นเนื้อที่เหมือนแบบซึมกับผิวค่อนข้างง่าย แต่ว่าในผลิตภัณฑ์เขาก็จะมีน้ำหอมนะคะทุกคน ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆลองไปดูเนื้อใดๆกันก่อนก็ได้นะ แต่ละขวดอันนึงอะใช้ได้นานมากเพราะว่าขวดใหญ่มากยิ่งตัวครีมนี่คือให้มาแบบ จุใจมากนะคะไซส์นี้คือเรียกได้ว่าใช้ได้ยาวๆไปเลยนะ แต่ว่าตัวอย่างตัวครีมอย่างเงี้ยเนื้อมันจะดู texture มันใช่ไหมแต่อย่างที่บิงบอกเลยคือใช้ตอนกลางวันก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน้ามันจนเกินไปใช้ตอนกลางคืนก็สามารถแบบใช้แล้วแบบเหมือนตื่นมาแล้วรู้สึกว่าหน้ามันฟูขึ้นนะคะสำหรับตัวครีมเขาเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ number one de CHANEL นะคะตัว Red Camellia เนี่ยลายนี้ตอนนี้เขาวางจำหน่ายแล้วนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็ทางออนไลน์นะคะ มีทุกที่เลยนะคะ สามารถหาซื้อได้เลย แนะนำว่าให้ไปลองกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็แวะมา review ครีมใหม่คร่าวๆประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์